ติดเป็นต้นเลยนะฮะ สีเหลืองครับแน่นอนเลยฮะนี่ครับสีเหลืองเหลือง
มีแค่2 ลูกนะตอนเนี้ย
<laughs> นี่นะครับเดินมาชี้จุดให้เลยนะครับชี้จุดให้เลยว่าลูกไหนได้หรือไม่ได้นะครับ ครับไม่ผ่านนะไม่ผ่านถึงลูกจะขึ้นพูนหรือจะเปล่งดีหรือขยายดีนะครับ ว่าเจ้าของสวนนั้นรู้นะว่าต้นไหนได้ไม่ได้เนาะน้องวุฒิเนาะครับไม่ได้เราก็ผ่านไปฮะคือตรวจเข้มมากฮะฝ่าจะผ่านไป ด่านจีนได้นะครับ คือมีการตรวจเข้มมากนะครับนี่ฮะต้นนี้มองแล้วก็คงไปอีก10 วันฮะอีก10 วันเจอกันนะแน่นอนนะฮะสำหรับต้นนี้นะครับ ครับนี่นะคือมาดูใบทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่เนื้อดีครับทุเรียนที่เนื้อดี คุณภาพแป้งดีครับเราคือใบทุเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ทุเรียนนั้นมีคุณภาพได้เนื้อแป้งดีได้สีตรงตามพันธุ์นะฮะได้นะครับ คือใบแก่เต็มที่แล้วนะฮะแล้วก็ไม่มีการแตกใบอ่อนหรือมีก็ ไม่เป็นผลนะครับใบชุดนี้ก็คงน่าจะให้เพชรตีนะครับ เพราะว่าใบเก่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ทำให้ทุเรียนนั้นค่อนข้างที่จะตัดได้เยอะเลยนะครับสำหรับเดือนเมษายนนี้ ครับวันนี้ครับอีกหนึ่งสวนอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็วันที่ 17 เมษายนนะครับ เมื่อวานวันที่ 16 นะครับ ผมก็ไปทำคลิปมากับทุเรียนราคาในสวนนะครับ ลงทุกวันนะลงทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่ราคา 200 กว่านะครับ จนมาถึงวันที่ 17 เมษายนนี่ ก็เหลืออยู่ 155 บาท แต่ตัด ABC นะครับ ครับก่อนตัดนี่ ได้ไปตรวจแป้งก่อนนะช่วงเช้าไปตรวจแป้งก่อนเปอร์เซ็นต์แป้งนี่ประมาณ 32 แต่ไปตรวจแล้วได้ 34 นะครับ ถือว่าเปอร์เซ็นต์แป้งนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับกำลัง มากองไว้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าไซส์ ABC จะมีไซส์ลูกขนาดไหนบ้างนะครับผิวพรรณจะเป็นอย่างไรเป็นแบบไหน น้องกิฟต์แล้ววันนี้เนี่ยทำมาตัดเนี่ย ABC เนี่ยก็ให้ราคาเท่าไหร่น้องกิฟต์
155ค่ะ
155 ทุกหนามเลยเนาะครับก็ถือว่าเราก็โอเคเนาะเราดีกว่าเราไปตัดขายเองเนาะเขาเหมาโละไปเลย
ค่ะทุกหนามเลย ก็ตัดได้เยอะอยู่ค่ะ
ตัดไปเยอะเนาะ
ใช่
ครับนี่นะฮะวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะสร้างตัวเริ่มมีเงินมีทองเยอะแล้วนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มีที่มาก็มีที่ไป นะครับ นี่ครับคนตัดก็ตัดแบบสบายใจฮะแต่ของสวนก็สบายใจแล้วว่าทุกอย่างที่ไปตามขั้นตอนเลยนะฮะครับคือได้มาตรฐานของ GAP เลยนะครับ เพราะว่าเนื้อแป้งที่ไปตรวจนี่เขาต้องการแค่ 32% นะครับ แต่พอเอาไปตรวจแล้วนี่ได้ถึง 34% เลยนะครับ
แต่ลูกมันสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
สวยๆกลมๆมาหนามเหนิมก็สวยน้องกิฟ
แล้วเบอร์แบบ ที่มันเป็นเบอร์ตกคนน้อยอ่ะ
ใช่เนี่ย
เดือนไม่หมด
แก่
คะ
นะครับคือได้มาตรฐานเลย
ไม่หมดค่ะมันมีเชือกเหลือง
ครับทุเรียนที่ส่งไปจีนนี่นะครับไม่ใช่ว่าเรามาจะตัดทุเรียน
เหลืองจะมาทีหลังเนาะ
100% นะฮะเราตัดทุเรียนคือประมาณ 75 หรือ 80% นะครับถ้าเราตัดทุเรียนที่แก่ 100% เกินไปนะครับ ก็จะทำให้การส่งออกหรือ การส่งไปเมืองนอกหรือไปตลาดจีน
อุ้ยสงกรานต์นี้หมดคนเดียวเป็นพันแล้วค่ะ
<laughs> มันก็จะเสียนะครับเราต้องเน้นเปอร์เซ็นต์แป้งอย่างเดียวนะครับเน้นเปอร์เซ็นต์แป้งอย่างเดียวนะครับคือ 32% นะครับ
ลูกสวยสวย
ครับทุเรียนที่ตัดลงมาแล้วนะครับผมมองดูแล้วนะครับไม่น่าจะมีไซส์ C เลยนะฮะมีแต่ไซส์ AB นะครับ ครับวันนี้นะครับเจ้าของสวนนะครับยิ้มหน้าหวานเลยนะฮะวันนี้ครับทุเรียนได้ตัดลงมาแล้วนะครับมีดแรกนะครับไม่ต่ำกว่า3 ตันนะผมมองดูแล้วนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ มามองดูแล้วนี่สีหน้าไม่น่าจะมีมันน่าจะมีแต่ AB นะฮะนี่นะครับวัยรุ่นสร้างตัวยิ้มหน้าหวานเลย นะครับวันนี้ได้ตังค์แล้วโอ้ยพี่นึกว่ามาไม่ทันแล้ว
ทันค่ะพอดีเขาคือต้องตรวจแป้งถ้าไม่ตรวจแป้งเขาตัดไม่ออก
ตัดไปได้เนาะ
ตอนแรกเขาตัดได้นิดเดียวหนูบอกว่าอ้าวทำไมต้นนี้ไม่ได้อ่ะ เขาเลยตัดเอาหนามน้องสุดเลยค่ะลูกใหญ่อยู่นะคะประมาณเนี้ย
แหละ
ลูกประมาณเนี้ยเอาไปตรวจหนามน้องสุดเลย
ไปตรวจแป้ง
ตอนแรกว่าคิดว่าไม่ถึงเนาะ
นึกว่าแป้งไม่ได้
ค่ะ3-4ค่ะ
แต่34เลย
ค่ะค่ะไม่ได้เอาหนามที่เราตัดไปไม่เอาหนามที่เรายังไม่ได้ตัดอ่ะ
เอาไปตรวจเนาะแต่ 34พอได้แป้ง34แล้วนี่มาถึงก็
ใช่เอาไปตรวจ หั่นเลยค่ะ
ชุบๆเลย
นู่นเจาะอยู่ในนู่นหมดเลยค่ะหมากิน
<laughs>
เพราะลูกเจาะเขาไม่ตรวจให้ค่ะเราต้องเอาลูกสมบูรณ์ไป
คือว่าปีนี้คือมาตรฐานจริงๆเนาะ
ค่ะ
มันไม่เหมือนก่อนเนาะ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าได้แล้วเนี่ยสีได้เลย
ค่ะ
เนาะอันนี้ขนาดลูกที่รุ่นเนี้ยลูกที่เอาไปตรวจแป้งเนี่ยเราไม่มั่นใจอะ
ค่ะลูกที่ไม่มั่นใจใช่ค่ะ
ว่ามันจะได้หรือเปล่า แต่พอไปตรวจแล้วเนี่ยมันได้เกิน32เนาะ
ใช่ค่ะ
ปองลองยกมาสิยกมา เอาไปนี่เลยยกมาใกล้ๆเลย ครับนี่นะแป้งที่ เนี่ยดูทั้งสีดูทั้งสี นี่ครับ นี่นะครับที่เอาไปตรวจแป้งนะ
ค่ะน้ำอ่อนกว่านี้อีกค่ะ
ถือว่า ที่ไปตรวจแป้งน้ำอ่อนไปนี่อีก
ค่ะน้ำอ่อนกว่านี้ค่ะ
เนาะถือว่าผ่านเลยโอเค
<laughs>
ยิ้มแล้ว แล้วฉีดถูก20 30หมดไหม ที่เอามานู้ได้ฉีดหมดไหม
ไม่แน่ใจค่ะแต่วุฒิฉีดอยู่ค่ะฉีดไปแล้วค่ะ
แต่ชีวิตฉีดอยู่เนาะ ฉีดจนป่าเขาจะตัดนะเนาะ
ค่ะ
แต่วันนี้ถือว่าโอ้โหมันไม่ใช่ใช้ AB นะเนี่ยไม่ใช่ใช้ ABC นะพี่ว่าใช้ AB นะ
ค่ะ
สวยสวยกลมๆสวยๆกันเลย
แน่นแน่นแน่นแล้ว
ใช่ ดูดิ ดูดิโอ้ยนี่นะครับของแท้เลยนะฮะ นี่ฮะ
ลูกไม่ได้ว่าลูก
สวยทุกลูกสวยทุกลูก
ไม่ได้ว่าจะเป็น
ใช่ ไม่ได้หยิบมาแต่ลูกสวยๆฮะดูแล้วมัน
ใช่ไม่ได้หยิบแต่ลูกสวยๆเนี่ยค่ะ
ภูมันเต็มมันเป่งๆงั้นเลยเนาะ เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูหนามนะให้ดูหนาม เนี่ยครับหนามสดครับหนามสดหนามใสมากเลยนะฮะนี่ครับหรือ
โอ้หน้านี้มีนะ
พูดรวมกันแล้วว่าคือหนามนี้คือหนามสดใสเลยนะครับนี่นะฮะผมจะพาเข้าไปชมในสวนนะฮะนี่โอ้อันนี้กี่ภูน้องกิฟ5
อันนี้พี่เล็ก
ภู5 ภู
ค่ะห้าภูเต็มเลย
5 ภูเต็มเลยนะครับ
เลยค่ะเต็มทุกเม็ดเลย
ครับ เต็มทุกเม็ดเลยนะครับ นี่นะฮะ ใบนี้ยังสวยอยู่เลยเนาะใบนี้ยังไม่มีตกเลยนะ
ยังครับ
<laughs> ขนาดตรงวุฒิไม่ได้ฉีดใบใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ฉีดครับ
ฉีดแต่ในพุ่มเนาะใต้ตรงพุ่มฉีดแต่ในที่ลูก แล้วน้องวุฒิฉีด6 20 30ไปกี่รอบเนี่ยจำได้ไหมคร่าวๆเอาไม่ต้องเป๊ะ
3 รอบครับ
3 รอบถ้าใส่ไปล่ะเท่าไหร่แต่น้ำ200 ลิตร
1 กิโล
1 กิโลน้ำ200 ลิตร3 รอบ
ครับ
แล้วห่างกี่วัน
7 วันครับ
7 วันเนาะแล้วก็ฉีดไปที่เน้นไปที่ลูกเลย
ครับ
แล้วสีที่ออกมาก็อย่างที่พี่ถ่ายให้ดูเนี่ยเนาะในรูปเลยเนาะคือตามนั้นเลยนะครับ อันนี้ถือว่าผ่านเลยนะฮะคนตัดก็สบายใจเลยเนาะถึงก็ ขึ้นไปก็ตัดได้เลย เนาะแต่ถึงจะมั่นใจยังไงก็ต้องมีการเคาะมีการดูกันอีกเช่นเดิมนะคือความมั่นสร้างความมั่นใจอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เรียกหนามจีบไหมน้องรุธอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
จีบครับแต่ว่าเป็นแค่สองหนามหนามสองหนาม
จีบ อันนี้ พอหนามทั้งหนามนี่คือถือว่าผ่านเนาะ
ครับ
คือ AB เนาะอย่างนี้คือ AB เนาะ นี่นะครับเรื่องหนามพี่ก็ดูไม่ค่อยเป็นแต่คนตัดก็จะรู้ ผมก็คงจะเดินตามน้องวุฒิไปเรื่อยๆนะครับนี่นะ เคาะปุ๊ผ่านก็ กดตรงมาเลยนะครับ นี่ฮะ เต็มไหมภูเต็ม3 ภูไหม3 ภู <laughs>
สีได้ไหม
ตัดสีได้ก็คงจะตัดลงมา เนาะ <laughs> วันนี้ลูกเขยตัดทุเรียนพ่อตาสบายใจครับมีความสุขนะ เพราะว่าทุกลูกนี่ก็ตัดมาก็ AB หมดครับ ดูกลมๆสวยๆนะฮะนี่นะครับก็จะตัดทีเดียวแบบจบไปเลยเนาะคือได้พอตู้พอเที่ยวพอรถไปเลยก็จะง่ายดี และต้นสาวนั่นที่มี40ลูกอะ ตัดยัง
ยังครับ
ยังไม่ถึงไกลแล้วใช่ไหมไอ้ต้นนั้นคือต้นนางเอกเราเลยรู้สึกใจหายไหมเขาตัดไปแล้วเนี่ย ใจหายไหม <laughs> อยากให้ตัดไปเร็วๆด้วยใช่ไหม ครับตอนนี้ก็เตรียมขนถ่ายลำเลียงไปกองตรงนู้นครับ
โอ้ย
โอ้ย
ตีปี
<laughs>
1 2 3 โดด
โอ้ย
แต่ก็กลางแม่
นี่โดบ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 ของดีของดีชื่นใจชื่นใจ
หลาน
อ๋อพี่หนึ่งเป็นหลานพี่เขา
พี่ชายที่ท็อป โอ้คนนี้ก็หลาน
<laughs>
เฮ้ยเขาไปเซ็นนู่นมาแล้วจะเห็นมาแล้ว เอาแป้งมันได้ไง